ที่ควรรู้เทคนิคแนวทางการ up level ตัวเองจากผู้เล่นธรรมดาให้กลายเป็นผู้เล่นระดับสูง โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อยากพัฒนาตัวเองไม่มากก็น้อย โดยถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปเต็มจะอยู่ใน วาย ที นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย โดยถ้าหากเพื่อนๆอยากพัฒนาตัวเองจากผู้เล่นทั่วไปให้กลายเป็นผู้เล่นระดับสูง ต้องเริ่มจากการเปลี่ยน mindset ก่อนนะครับ โดย mindset หรือวิธีการคิดแบบผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะคิดถึงแค่เป้าหมายเดียวนั่นก็คือชัยชนะ โดยที่เขาเนี่ยจะไม่สนเลยนะครับว่าสกอร์ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไง เพื่อนร่วมทีมจะเล่นโง่หรือแจกแค่ไหน เขาจะสนใจแค่ตัวเอง จะโฟกัสแค่ตัวเองว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีไหม เช่นเล่นแท้งเนี่ยหาจังหวะเปิด fight สวยๆให้เพื่อนได้หรือเปล่า เปิด map ให้เพื่อนได้ไหม หรือเล่นป่าเนี่ยหาจังหวะล้วงให้เพื่อนได้ไหมคุม object ให้เพื่อนดีหรือเปล่า ซึ่งผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขามักจะโฟกัสที่ตัวเขาเองนะครับ ซึ่งต่างจากผู้เล่นทั่วไปแน่นอน ผู้เล่นทั่วไปเนี่ยจะโฟกัสที่ว่าใคร kill เยอะกว่าคนนั้นแบกคนนั้นเท่ ใครตายเยอะกว่าคนนั้นโดนด่า ซึ่งถ้าเพื่อนอยากพัฒนาตัวเองจากผู้เล่นทั่วไปให้เป็นผู้เล่นระดับสูงเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการปรับ mindset ก่อนเลยนะครับสองเนี่ยผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบนะครับ โดยความหมายของคำว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบนะมันก็ไม่ได้มีแค่การที่เราเสียสละเพื่อให้ทีมชนะนะครับ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น โดยการที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อตัวเองได้เปรียบนะมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่การ draft ตัว หรือจะเป็นพวก trick ต่างๆ วิธีการเข้าเลนยังไงให้ได้เปรียบเอาของยังไง หรือแม้กระทั่งวิธีการออก item ลัดนะครับ ซึ่งการออก item ลัดเนี่ยจะทำให้เราเก่งไวมากๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการลัด creep เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผู้เล่นระดับสูงเนี่ยก็ทำกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ แต่กลับกันเนี่ยผู้เล่นทั่วไปเนี่ยแทบไม่ได้ทำเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าเทคนิคหรือวิธีการต่างๆเนี่ยมันทำยังไงทำและได้เปรียบยังไงบ้าง ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปเต็มที่ วาย ที ด้วยนะครับ ใน วาย ที เนี่ยมันจะละเอียดกว่านะครับ โดยสิ่งที่ผู้เล่นระดับสูงเขาทำเพื่อตัวเองได้เปรียบเนี่ยมันก็มีดังนี้ หนึ่ง. การเลือกตัว โดยผู้เล่นระดับสูงส่วนมากเนี่ยเขาจะนิยมเลือกฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ meta นะครับ โดยท่านเพื่อนสงสัยว่าฮีโร่ meta แปลว่าอะไรคำว่า meta มันก็ย่อมาจาก most effective tactic available หรือถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือรูปแบบกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลานั้น ซึ่งถ้านำมาใช้กับฮีโร่ใน ROV เนี่ยนะก็หมายความว่าฮีโร่ที่ช่วงนั้นเนี่ยมันเก่งและมันโกงมากคนหยิบใช้กันเยอะ นั่นแหละครับคือฮีโร่ meta ซึ่งผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขานิยมหยิบมาใช้กันมากเลยนะครับ ถ้าเขาไม่เล่นเนี่ยเขามักจะแบนทิ้งนะครับ แต่ถ้าหากหลุดแบนเนี่ยส่วนมากมักจะหยิบมาเล่นกัน โดยวิธีดูว่าช่วงนั้นในฮีโร่ตัวไหนเป็นฮีโร่ meta นะก็ให้ดูนะครับว่า rank สูงๆเนี่ยเขาเล่นตัวอะไรกันเขาหยิบตัวอะไรมาใช้บ่อย หรือไม่เนี่ยก็ไปดู rank tier ของดอยเซอร์นะครับอันนั้นค่อนข้างน่าเชื่อถือ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากพัฒนาตัวเองจากผู้เล่นทั่วไปให้เป็นผู้เล่นระดับสูงเนี่ยก็ควรศึกษาเรื่องฮีโร่ meta ไว้นะครับมันจำเป็นมากๆสำหรับการไต่ rank ต่อมาคือผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับป้อมแล้วก็ wave creep นะครับผู้เล่นระดับสูงส่วนมากเนี่ยเขาจะพยายามโฟกัสในการเคลียร์ creep เป็นหลักเลยนะครับทุกคนนะเขาจะไม่ยอมปล่อย creep ตีตายกันฟรีๆเด็ดขาดเพราะถ้าปล่อย creep ตีกันตายฟรีๆหรือปล่อยป้อมตี creep ตายฟรีๆเนี่ยเราก็จะเสียเงินและก็เลเวลไปฟรีๆนะครับจะทำให้เล่นยากดังนั้นผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะโฟกัสในการเคลียร์ creep มากๆเลยนะครับไม่ว่าเขาจะไปเติม fight ไกลขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะรีบกลับมารับ creep ของตัวเองให้ทันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะ last creep กันเป็นนะครับโดยการ last creep เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะกว่าปกตินะครับซึ่งในคลิปหน้านะผมจะมาลง detail รายละเอียดให้นะครับว่ามันทำยังไงซึ่งการ last creep เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะจะทำให้เราเนี่ยรวยไวมากๆซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนักแข่งเขาก็ใช้กันครับจะสังเกตได้เลยครับว่านักแข่งเนี่ยรวยกันเลยมากๆเลย
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ